น้องเกลชี้ถามการ์ตูนน่ารักไหม ไม่ถ่อมตัวแล้วเมื่อถูกถามกลับ ใช่เกลน่ารักกว่า ใจฟูทุกครั้งที่ได้ดูคลิปจริงๆสำหรับน้องเกลลูกสาวคนเล็กของซุปตาสาวชมพู่อารยากับน็อตวิศรุตที่มักจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาตกแฟนๆให้หลงรักอยู่เสมอ ล่าสุดทางด้านอินสตาแกรมของพลอยชวพรเพื่อนสนิทของชมพู่อารยา ก็ได้เผยคลิปขณะที่กำลังพูดคุยกับน้องเกลโดยหนูน้อยได้ชี้รูปการ์ตูนที่อยู่ข้างหน้า พร้อมกับตั้งคำถามว่า นี่น่ารักไหม ด้านน้าพลอยก็บอกว่าก็น่ารักนะ แต่น่ารักไม่เท่าเกลอะเกลน่ารักกว่าหรือเปล่า น้องเกลจึงพูดว่า ใช่เกลน่ารักกว่า พี่สายฟ้าก็น่ารักกว่าน้าพลอยก็น่ารักกว่า พี่กับก็น่ารัก งานนี้นอกจากแฟนๆจะเข้ามากดไลค์กันสนั่นแล้ว ยังบอกด้วยว่าน้องเกลนั้นคุยเก่งมาก ฟังแล้วยิ้มตามในความช่างพูดช่างจาสุดๆเลยจ้า
ก็น่ากลัวนะ
อ๋อ
อืม
นี่น่ารักไหม
ไหนน่ารักไหม ก็น่ารักนะ แต่น่ารักไม่เท่าเกลอ่ะ
น่ารัก
เกลน่ารักกว่าหรือเปล่า
ใช่จะน่ารักกว่า ไม่แต่ฟ้าไม่น่ารักกว่า
อ๋อโอเค แล้วน้าพลอยอ่ะ
อาปาน่ารักกว่า
แล้วพี่กลับอ่ะ
เกล
พี่กลับน่ารักไหม
น่ารัก
อืม
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ